สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่สัันที่24ธันวาคม2 5 0 0สาธิ่1ก็มาเริ่มบันทึกตอนที่2ของหนังสือเล่มที่2สำหรับก่อนที่จะบันทึกเกิดใดเรื่องอื่นๆ ็ขอแจ้งข่าวกุศลก่อนวันที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้เสื้อผ้ามาก็ดีให้พระหมมาก็ดีสำหรับเสื้อผ้าของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ให้มาแล้วทั้งหมดแจกไปแล้วจริงๆเกือบพันชุดเพราะแจกทยอยทยอยเรื่อยๆกันมาจนทั้ง,งข้างหลังสุดในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็วันพุ่งนี้คือที่ดีผ้า ทันวาคม2,500นจนเอ็ดแจกผ้าห่มเป็นโวตที่สองพาห่มนี้นุษมนสุขสัรนี่านามุกุลเขาบอยยังไงก็ไม่ทราบนึกไม่ออกเป็นเพียงนึกออกว่าเสริมสุขสรรท่านพลอากาศโทเสริมสุขสัรคือบิดาของเธอน,นุษสมนบริจาคันแล้ว300ผืน ในกำลังจะบริจาคอีกอีก300รอยผืนนี่อาจจะอาจจะหุ้นกับคุณตุ้ใช้คอมมันหรือไม่ก็ไม่ทราบรวมความว่าผ้าผมทั้งหมดหกร้อยผืนจะแจกวันที่ที่ห้าท่านวาคม2 5งพสันเอดเป็นงวดที่สองก็ขอโมมทนายจับรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด ทีท่ทิศส่วนกุศลขอราเขาโทษที่เสียสละนําผ้าส่งมาให้แล้วก็บรรดาท่านั้งาลไยได้สงเคราะห์ให้เสื้อผ้าเป็นพิเศษก็มีแล้วก็ผ้าผมก็ตามยนุสม,มน์แล้วต้อยเป็นต้นสำหรับเสื้อผ้าบรรดาท,ษษาท่านพุทธศาสนิกนชนมากด้วยกัน <c oughs> ขอทุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล <c oughs> ปรัตนาสิ่งใดคใอยได้สิ่งนั้นสมความปรัถนาตอนนี้ไปก็มาคุยเรื่องการชมทองคําสําหรับในขั้นตอนนี้ไปในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเรื่องของความพ้องนิทากนก็แล้วกันจะเป็นความฝันฝันก็มันเฝือฝันมานานแล้ว เอาเป็นนิทานก็นแล้วกันนิทุเรแปลมาจากที่ไกลเรื่องมันไกลแสงไกลซึ่งเราไม่สามารถจะไปทบทวนมันได้ถ,ถือว่าเป็นนิทานนิทานตอนนี้คือว่าตอนก่อนได้พูดมาจบถึงตอนที่จังหวัดอุทัยธาน,นีมีทองคำแต่การพูดแบบนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้สึกอึดอัดมากเหมือนกันเพราะบอกสถา,านที่ไม่ได้บอกได้แต่เพียงจังหวัดบอกอำเภอท่านก็บอกยังไม่ควรบอก <c oughs> แต่การที่มีความสำคัญคือว่ายังไม่ถึงวาระที่จะนำทองคำขึ้นมาข้อนี้บรรดาแทานพุทธบริษัทพึงเข้าใจว่าวาระนี่เป็นเรื่องใหญ่เช่นน้ำมันก็เหมือนกัน ดูเรื่องน้ำมันมาตั้งแต่ปีพศ .2518 แต่ว่าเอวด,ดาท่านบอกว่าต้องพศ .2524 ขอร้องท่านเท่าไรก็ตามทีท่านบอกวาระไม่ถึงสำหรับ,บเรื่องทองคำนี่ก็ไม่กันต้องอาศัยวาระถึงขยจะถามท่านว่าเมื่อไรจะถึงวาระนั้น ท่านก็ตอบว่าวาระที่ถึงนั่นก็คือว่าคนกำลังใจของคนเป็นสาธารณประโยชน์ท่านตอบกว้างๆนะบรรดาท่านพระตริกัตวถ้ากำลังใจของคนที่มีอำนาจเป็นสาธารณประโยชน์เวลานั้นทองคำในประเทศไทยก็ดีแร่ธาตุที่มีคุณค่าต่างๆก็ดีทุกอย่าง จะขึ้นมาอยู่ผิวดินหมดจะจับออกมาจะมานำมาใช้ได้โดยง่ายแต่ว่าหากว่ากำลังใจของคนที่มีอำนาจยังเป็นอัตตประโยชน์อย่างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นก็เป็นการเข้าใจตามนี้ก็แล้วกันสาธารณประโยชน์อัตตประโยชน์แปลว่าอย่างไงอาตมาก็ไม่ทราบ ช่วยหาคนอื่นแปลให้ทราบด้วยถ้ายังไม่เข้าใจนะถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญ,ญาตท่านขอดูทั้งเมืองอุทยัยเฉพาะในเขตของเมืองอุทยัยไม่ใช่เฉพาะอำเภอ,อเมืองนะทุกอำเภอที่มีอยู่ว่ามีทองคำอยูจ่จริงๆขี่แห่ง ท่านก็ตอบมาทันทีว่าทองคำพอที่จะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่จริงๆสามแห่งแต่และแห่งทองคำทั้งหมดมีน้ำหนักหลายตันแต่ถ้าดีว่านี้ไม่ใช่ทองคำแท่งทองคำแท่งก็ดีทองคำรูปภัณฑ์ก็ดีเป็นของมีเจ้าของ อย่างนี้ไม่ใช่ทองคําธรรมชาติเป็นของมีเดยวของทื่เป็นธรรมชาติมาก่อนแล้วมีเดยาของปกครองไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคําทองคําที่ว่านี้ทองคําที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นทองคำเมล็ดเล็กๆเ,เ,เ,เป็นของทองคําธรรมชาติสวยงามมากท่านบอกว่ามีสามจุดใหญ่เอาจุดใหญ่ในจุดย่อยๆ แค่คนเอามือไปเขีย่ยแล้วก็ได้มาได้วันาสลิงสองสลิงบ้างวัรเฟืองบ้างบางทีคนโชคดีก็ถึงบาทบ้างอามาร่อนกันอย่างนี้ไม่คิดก็ส่วนน้อยเอาจะเป็นแหล่งใหญ่ๆจริงๆมีสามแหล่ง <c oughs> แต่และแหล่งถ้าได้รวบรวมกันทั้งหมดนี้น้ําหนักแหล่งละหลายตัน <c oughs> ที่เสียงได้บอกมาบอกไม่ควรจะคิดนับเไป็นตันหลายสิบตัน มากแต่เวลานี้ยังลึกอยู่กว่าผิวดินมากมองไปว่าลึกสัประมาณสิบเมตรนี่มันจะเลยหน่งกิโลเมตรกรวความว่าในเมื่อยังไม่ถึงวาระก็ยังไม่ถึงวาระก็แล้วกันอยู่ตรงไหนท่านไม่บอกมาเราก็ไม่บอกไป <c oughs> ก็รวมความว่าจะเที่ยวดินแดนต่างๆแต่ละจังหวัดก็มีทรัพย์หินอะไรบ้างก็ช้กอึดอัด เมื่อพบแล้วก็พูดไม่ได้ถนัดนี่เปการหนึ่งถ้าพบแล้วถ้าคนอื่นเขาอยากจะไปพบว่างเขาลืมไป,ไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานนั่นก็ลําบากเหมือนกันอาจจะโมเมโปเปตันนังวนิทานไปเรื่องจริงแต่บอเอิรนิทานไปตรงกับของจริงไปเรื่องความจริงของนิทานถ้านิทานไม่ตรงกับความจริงก็เรื่องความจริงของนิทานเหมือนกันนิทานเอาอะไรกับนิทาน ในเมื่อมองไปดูทองคำเป็นที่ชอกใจก็กลับวัดดีกว่า <c oughs> ในเมื่ออะไรกันไม่ถนัดก็มากลับวัดดีกว่าไหวพระตามปกติสำหรับพี่ชายใหญ่ที่ก็ยืนยามพูงพูุ้ยขนท่านอยู่นั่นเมื่อกลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดินรอบๆอบวัดท่าสูง ที่วัดท่าสูงเนี่ยทองคำส่วนย่อยเขามีอยู่ที่มีโลนน้ำหนักได้ประมาณตันสองตันเนี่ยเขามีอยู่เพื่อเป็นีเป็นของมีเจ้าของแต่ว่าตั้งแต่ปีพศ2513้าเขาก็เลื่อนเขา้ามาอยู่ใต้ตึกหมดแล้วหลบลงมาส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็ก็ยังมีส่วนหรืออีกสิ่งมีของเจ้าของก็บริเวณที่ตึกรับแขกใหม่ ลานนั้นทั้งลานเต็มไปได้วยทองคำเ่อปรายกฏว่าเป็นทองคำไหลายเจ้าของถามได้ว่าใครเป็นเจ้าของมั่งท่านบอกว่าจุดนี้แถบนี้มีทองคำมากมีเงินไปสนน้อยทองแท่งทองูปพันมีเพชร้อยบ้างท่าบอกว่าส่วนนี้เป็นของของคุณแผน เจ้าส่วนกึ่งกลางมาตรงนี้ผมมาตรงนี้มากอยู่เป็นของขุนอเป็นของพญาการบรีเดี๋ยตอนนี้ด้วยด้วยก็มาอีกตอนนี้เป็นของของวันทอง,ของเขาเหล่าทองกับวันทองท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้นไปตามเรื่องตำราของนิทานแค่เอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้ กลวงความว่าเทว่ากันไปจริงบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็เป็นทองส่วนบนุคคลทองเต็มมีเป็นเรือชลลาบ,บ้างเป็นเบปเป็นตุ่มบ้างแถมในน้ําก็ยังมีอีกแต่ในน้ํไม่อยู่ยเฉพาะในน้ําอยู่ใต้ดินในน้ําเพราะว่าดินดินในน้ําเวลานั้นมันเป็นแม่ดินบกน้ําไม่ได้ท่วมเมื่อน้ําเล็กกว่าน,นี้เวลานี้มันน้ามันใหญ่ขึ้นมา ก็ซับรอยดินที่ทับข้งบนหายไปเดี๋ยวจะดินข้างล่างทับตุ่มอยู่เป็นตุ่มตุมวางเรียงรายดีตุ่มใหญ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดตุ่มแถวและเจ็ดตุ่มนี่สามแถวแต่ล้ำกันบ้างอะไรบ้างไม่ไม่เสมอกันก็นมาดูรอบๆบ,บริเวณเห้งความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณที่จะสร้างติดรับแขกใหม่จะพูดให้ฟัง แต่หมยที่มาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นพศ .2513 เป็นพศ .2512 นี่กว่าก็มีคนคนหนึ่งเข้ารถไถมาเจอเขาบอกรถไถกุ้เขาเขาซื้อท่อยกันมาก็รู้สึกว่าถ้าไถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเศษๆความร้อนจอะขึ้นสูงและก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไถต่อไปทำงานไม่ได้สะดวกเขาคอยเจิมแก้ก็บอกก็ว่าเจิมเป็นวิธีกรรมจะแก้ความร้อนได้หรือไม่ได้ทำไมทราบเพราะนั่นไม่เกี่ยวเครื่องยนต์แต่การการเจิมจะมีผลเป็นระการใดก็ไม่ยอมรับเหมือนกันก็มาเจิมมามาเจิมก็เจิมให้ตามวิธีกรรมที่คนชอบ ก็ว่าตามเรื่องตามราวไปก็ทำตามนั้นเวลาเจิมก็เชิญท่านจาตุมหาราชเมื่อเจอเสร็จในบริเวณที่ตั้งตึกรับแขกไว้เวลานั้นเป็นต้นมะพร้วไผ่ก็ไผ่ที่ใช้ลำไม่ได้ก็ไผ่เป็นเล็กๆมากเป็นเรียวๆซะมากแล้วก็มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงที่อดีตเจ้าวาดหวงแหนนักจะทำอะไรสงสารกูจะจะสร้างโบสถ์ตรงนั้นแต่ก็บอกว่าเอาสงสารต้นไม้จะไปตัดต้นไม้สงสารมันก็เห็นใจท่านท่านมีการสงสารจริงแต่ต่อมาไม่ชาท่านก็มาเพอาศัยสงสารต้นไม้เอาไว้ที่ตรงนี้จะมีอันตรายก็เลยตัดต้นไม้ขายเจ๊กไปให้เจ๊กเก็บ ตอนนี้มาว่าบ้านเรื่องรถรถไถคันนั้นมาเจิมเสร็จก็ปรางวกบเขาว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเป็นที่ขโมยติดของขโมยเป็นขโมยของในวัดเวลานั้นอาตมาก,ก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมเป็นหน้าที่ของจเจ้าอาวาสในเมื่อเป็นขโมยของในวัดมันก็ไปเก็บในป่าขโมยจากของในโบสถ์ไปเก็บในป่าตรงนั้นวันดาวฝากระดานทั้งหลายฝาบ้าน สวยๆฝายกุฏิมันก็ย้ายไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วลงเรือเวลากลางคืนแกมวยพวกนี้มันอาถรรพมากว่าเด็กเรนใจเจ้าวาดเลยไม่เกรงใจทายกเจ้าวาดเดอทายกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสกับมันเหมือนกับคนมีหุ้นส่วนแต่ความจริงไม่ได้มีหุ้นส่วน <c oughs> เห็นว่าก็ไผ่มีไว้เมียนตรายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ขายลำก็ไม่ได้กินนอก็ไม่ได้ก็เลยบอกเจ้าของรถบอกคุณเจิมแล้วคุณลองใสปป่านี่ดูทีถ้าใสาให้เตียนได้ฉันจะออกค่าน้ำมันออกค่าแรงงานออกค่าบริการเสร็จแล้วเขาเคยทำวันละชั่วโมงละเท่าไร่เขาก็จะให้ตามนั้นก็ก็บอกว่าผมขอทำถวายครับ ก็เลยบอกว่าคุณมันจะขาดทุนเกินไปเขาบอกก็ไม่เป็นไรเขาขอทำถวายงกว่าจะเตีนหมดเขาก็ลงมือทำเวลาเขาลงมือทำก็จดุดทูบบอกท้ามหาราชเพราะว่าท่านตั้งเจ้าหน้าที่เทวดาสองค์ใดองค์หนึ่งคุมไม่ให้ความร้อนขึ้นสูง แด้คุมรถคันนี้ไปจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายไปหรือว่าพังให้รักษาระดับความร้อนไว้ถ้าไม่สามารถของเทวดาจะพึงทำได้คอยทำด้วยก็เป็นที่น่าสิจันเขาใส่วันทั้งวันคืนทั้งคืนความร้อนไม่ขึ้นตามที่ปรากฏเป็นความร้อนปกติทำจนเตียนเสร็จเมื่อเตียนเตียนเสร็จตอากัมาก็จัด เงินให้เขาเพราะเกรงใจเขาเขาทํากี่โมงแล้วก็คิดไว้ก็อบอกบุญบรรดาญ,ญายนทั้งหลายที่มาจากกรุงเทพเวลานั้นก็อใสยเฉพาะเงินจากกรุงเทพจริงๆตั้งแต่พศ .2511 ถึงพศพศ .2521 นี่เกิน99.99% 99เป็นเงินจากสายกรุงเทพ <c oughs> สายบ้านนอกจะมีมาให้บ้างกว่านิดหน่อยเท่านั้นไม่ยากโยมจากสายกรุงเทพมาบอกท่านแทนกับพ่อท่านกับบริจาคไว้ต่างกำลังแต่ก็ปลายกฎว่าเงินพอแค่ชั่วโมงที่เขาทำท่านมอบเงินให้เขาเขาก็แน่เหมือนกันเขารับเต็มร้อยเปอร์เซนต์เมื่อรับเสร็จเขาขอทำบุญกับวัดเต็มร้อยเปอร์เซนต์เหมือนกันนี่เขาฉลาดมาก ทีอว่าให้ก็รับเป็นวิธีกรรมของการค้าแต่ถ้าว่าการค้าเนี่ยได้ต้องได้ต้องได้จริงๆได้เต็มร้อยเรซถือเป็นเริกแล้วเขาก็ถวายทาบุญเต็มร้อยเซทั้งหมดอยากแมงเขาก็าจากไปเขาก็ไปรับจ้างไถนาก็ปรากฏว่ามีรถคู่แข่งกันไถข้างๆกัน เจ้าของคนนั้นซื้อรถมาใหม่รถไถใหม่เอี่ยมรายนี้ก็ซื้อมาใหม่เอี่ยมแต่ก็ใช้แล้วหรือรถซื้อใหม่เอียเ่ยมจะเป็นรถที่เขาใช้แล้วไถคู่แข่งขันกันต่ความจริงไถคนละที่แต่ว่าต้องคิดไปกันการแย่งพื้นที่เพื่อรับแจ้างไถยอาจจะต้องมี ปรากฏว่าคู่แข่งขันรถใหม่รถเสียตลอดเวลาทำไม่ได้ขึ้นวันรถเสียไปวันบ้างสองวันบ้างรายการนี้ที่ความร้อนเคยขึ้นสูงก็ไม่ยอมขึ้นสูงปกติตลอดเวลาเจ๊ก็บอกมารายงานบอกว่าเป็นของอัศ,ศจรรย์ที่ผมเจมิมให้หลวงพ่อเจอิอเรื่องการเจิเนื้บรรดาแทนพุทธบริษัทก็เป็นพิธีกรรมธรรมดาแต่เจ้าว่า อนุภาพอย่างหนึ่งของท้ามหาราชเมื่อถามท่านท้า,ทามหาราชท่านบอกท้ามหาราชบอกว่าผมให้ท่านวาหุนวาหุนเป็นคู่คุดคุมค,ค,คำวาห,หุนนั้นเป็นเทวดาท้าววาหุนคือเทวดาองค์หนึ่งในเช่นจาตุมหาราชเท้าว่ากันตามเรื่องขขงหนันงสือส้นทรนู่ ท่านวาหุนก็คือคุ้งไกลพ่อคุณแผ่นกลงความว่ามาทำเสร็จก็ทราบข่าวเสร็จก็ปั้นรูปท่านไว้แต่รูปจะปั้นให้เหมือนก็ปั้นไม่ได้ช่างก็ไม่เป็นช่างเระเสร์ที่เริ่มปั้นใหม่ๆก็ไม่ด้หัดเจะใครก็นึกจะปั้นก็ปั้นก็บอกว่าปั้นตามใจชอบเจ่ก็ปั้นรูปหน้าคล้ายพี่โบพี่ชายพี่ตาย เขาแเห็นรูปพี่วงก็เลยเอากระดูกพี่วงครับบรรจุไว้ให้ชีอว่าในวงสังสุวรรณที่รูปนั้นํามความจริงเป็นรูปของขุนไกรตอนนี้ที่ว่ารูปของขุนไกรจริงๆก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งอาตมาไม่อยู่ไปกรุงเทพก็มีคนจะมาขอถ่ายรูปขุนไกร คนที่อยู่ที่วัดนี้พระก็ดีไม่มีใครรู้จักคุณไกลเขาก็บอกว่าเวลานี้ขุณไกลไปเข้าทรงที่จังหวัดแม่ที่แม่สอดการเข้าทรงท่านมีผลดีมากผู้ไรก็ตามตรงไปตรงมาจริงจังทุกอย่างแต่ว่าพอช่างจะถ่ายรูปท่านก็บอกมึงจะถ่ายอะไรว่าถ่ายรูปเวลานี้มันก็ถ่ายรูปอีกคโทรง มันจะติดกูได้ยังไงก็รูปกูนี่เขาปั้นไว้ที่โนที่วัดท่าสูงจังหวัดอ,อทยธานี <c oughs> ในเขตอำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณหกกิโลเขาปั้นไว้มันไปนขอถ่ายที่นั่นนําเหมือนเปียบเจียบในเมื่อคนนั้นเขาเห็นพระก,ก็เลยบอกว่ารูปอื่นไม่เห็นมีเห็นมีแต่รูปพี่โบเขาเวลานั้นมีรูปปั้นอย่างมีรูปเดียว ไม่มีโรคไคร <c oughs> เขาก็เลยถ่ายภาพไปยังได้ทราบว่าทันท่าวาหุนนี่ก็คือขุนไก่มีดาข,ของขุนแผนคือพยาการจนบุรีกร็รวมความว่าเรื่องนี้ก็อศรรัศจรรย์เป็นเรื่องทองทองนะต่อมาก็อีกจุดหนึ่งจะจบหรือไม่จบไม่ทราบ บุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือว่าเท้านาคาเท้านาคานี่คนยังหลายคิดว่าพญานาคบางคนมาถามว่าหลวงพ่อที่ต้นโพธิมีถ้ำพญา,านาคหรือแต่ความจริงท่านเท้านาคาในท่านอยู่ที่ต้นโพแต่ว่าที่อยู่เป็นกิ่งโพนะเป็นเขตที่ท่านพักอาราคาวัดบริเวณที่นี่ ท่านาคาได้เปเทวดาชั้นจ้าตุมหาราชเขาตั้งศาลไว้ให้ข้าตนโพเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ตามสุขขนตามอนุภาพของท่านรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีคุณเป็นเทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุณปักแดพูดถึงอนุภาพของท้าวนาคาก็มีว่า เมื่อสมัยละตะมามาอยู่ใหม่ๆกำลังอยู่กระตอบโคนต้นโพเจ้าสิงโตอ่อนคำพี่สาวเอี่ยมอ่อนคำลูกคุณยมอาจก็มานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่ใต้ถึนกุฏิก็มีฝาตอนตีสองเธอตื่นขึ้นมาเห็นคนคนหนึ่งผอมๆโฉสูเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเธอก็ถามว่าเป็นใคร มาทมําไมท่านนนั้นบอกคัดพอถามว่าเป็นใครท่านตอบอกกูท้ามาทําไมเขาบอกกูบนยืนยามเดินยามตรวจป้องกันอันตรายเจต่สิงโตคิดเห็นว่าเป็นคนในกนคืนตีสองก็ไม่ไว้วางใจจีย้งหยิีปืนยกปืนไม่ขึน้นปืนพกจับไฟฉายยกไฟฉายไม่ขึน้น ให้ก็ลองบอกว่ามึงจะยิงกูเลยมึงยกปืนไม่ขึ้นมันจะยิงยังไงมันจะฉายดูหน้ากูอย่างนั้นเลยกูให้ยกไฟฉายไม่ขึ้นมันจะมันจะฉายได้ยังไงนี่เป็นจุดหนึ่งจุดเ,ดเล็กๆแล้วก็มาในการง้างเหนือาตมาเดินจงกรมที่โคนต้นโพที่ครัวเมื่อก่อนที่สร้างใหม่ๆเป็่เพิงหมาแงน สำหรับทำครัวเล็กๆในน้อยเพราะอยู่น้อยคนเป็นรังพงสังกสีตอนตีสองออกมาเดินจงกรมอาตมาเดินข้างล่างแทงกระบ,บนเดินบนสังกสีเดินไปเทนกะเดินตามไปเดินมาถทงกเดินตามมาถึงปังปังปัง,ป,งปังสังกสีในเมื่อหลายเที่ยวอาตมาหยุดท่านก็หยุดเหมือนกันในที่สุดก็บอกว่าทําไมไม่เดินไปล่ะ เขเสียงต่อรุอมาว่าก็ท่านไม่เดินผมก็ไม่เดินผมอยู่ยามผมตามมารคานี่ท่านไปทางไหนผมก็ไปทางนั้นนี่ก็รวมความว่าทเทวดาชั้นตุ๊จาตุมาราชองค์นี้ก็มีคุณใหญ่ต่อมาเมื่อมาถึงใหม่ๆไม่กี่วันนักวันหนึ่งนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นตนัน้งแตหกโมงย็นถึงประมาณหนึ่งทุ่มก็เหมือนก็มีคนมากระตุกหนิ้วเท้าที่หัวไม่เท้า ลืมตาขึ้นมาท่านก็บ,บอกว่าท่านให้นาคที่จะบวชพระไปบอกจเจ้าวาดบอกว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าโบสถ์จะลักพระพุทธรูปในโบสถ์เราจะมามาอยู่ใหม่ๆอำนาจอะไรของเราก็ไม่มียิ่งบอกให้นาคไปบอกจเจ้าวาดจเจ้าวาดก็นอนเฉยฟังแล้วได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบจะนอนเฉย ไม่สนใจกับคำบอกเล่าในที่สุดคือนั้นแปลว่าพระขโมยเข้าโบสถ์เอาพระพุทธรูปหน้าตักประมาณ24นิ้วเป็นพระเก่ามากหลายร้อยปีไปเส้นหนึ่งโอดกรงความว่าท่านท้านาคาท่านก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีคุณเอาละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเลวืวองไหลสองนาทีรายการนี้เป็นาการธรรมะ มาพูดกันวันนี้ก็พูดกันเฉพาะเทวดาชั้นจาตุมาราชหรือวันใดจะของทองทั้งหลายจะเป็นคุณแผงก็ดีจะเป็นพยาการจนบุรีก็ดีจะเป็นคุนไกรก็ตามจะเป็นช่วยฟ้าลาทองหรือใครก็ไม่รู้ว่ากี้ใครมาลาวทองกับวันทองก็ดีท่านวาขนก็ดีแล้วว่าท่านนาคาก็ตาม ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วท่านเคยเป็นคน <c oughs> สำหรับท่านวาหวก็ดีท่านนาคาก็ดีเป็นคนที่มีความดีมีบุญยังเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชได้ในเมื่อท่านจะเป็นเทวดาเป็นเพราะอะไรคุณธรรมที่ทำบุคคลนั้นเทวดามีสองอย่างที่พระเจ้าทรงตัดคือหิริและอุตตปา ก่อนที่เราจะตายเรามีหิลิลาอุตปะสมเดการในตอนก่นกอนๆมาอาจจะไม่มีอารมณ์ใจอาจจะด้านเราบาปอกุศลทำบาปนั่นทำบาปนี่ทำบาปโน่นฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤติในกรรมบ้างพูดมุสาวาทบ้างเดือดร้อนมีไรบ้างก็เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก มันเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆพอจะตายเกิดมีหิริลโลตปะหิริอายความชั่วโอตปะเกรงผลความชั่วจะเกิดความทุกข์ในเมื่อกำลังใจมีความอายมีความกลัวอย่างนี้ก็มุ่งจับความดีอานับแรกก็มุ่งจับพระไตรสน,นาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะก็ได้นึกถึงทานการบริจาคที่เราเคยทําก็ได้อย่างนี้จิตกุศลเป็นกุศลทันที่นวเวลานั้นจิตยอมรับนับถือในสิงน่งเขารปบนถินในสิ่งจิตก็เป็นจิตก็บริสุทธิ์ทันทีเพียงเท่านี้เ่เรกเป็นคนมีหิริโลตป,ปะปตายจากความเป็นคนเมรัยเป็นเทวดามานั้น นี่อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านฟังแล้วรายการนี้ธรรมะเราก็ใช้ธรรมะกันเพียงแค่หนึ่งนาทีนอกจากนั้นเราก็รนิทานสู่กันฟังฟังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงไม่ลังาครเกินไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> มองดูเวลาเลยสามสิบวินาทีที่ตั้งไว้ ข็าต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี